ภาพที่เห็นอยู่นี้คือกลุ่มผู้ประกอบการรถยนต์โดยสารสาธารณะประกอบด้วยกลุ่มรถยนต์สาธารณะกรุงเทพและปริมณฑล กลุ่มรถตู้ในต่างจังหวัดที่อ้างว่าได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากค่าเชื้อเพลิง NGV สำหรับรถโดยสารสาธารณะ จึงได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ที่ด้านหน้าตึกเอ็นโคถนนวิภาวดี เพื่อให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับราคาค่าเชื้อเพลิง NGV โดยกลุ่มผู้ประกอบการรถโดยสารร่วมสาธารณะหมวดที่หนึ่งนำโดยนายปัญญาเลิศเงินนายกสมาคมรถตู้สาธารณะกรุงเทพและปริมณฑล หมวดที่สองนำโดยนายปรีดามากมูลผลนายกสมาคมธุรกิจรถต่างจังหวัด ได้ขอเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพื่อยื่นหนังสือแจ้งความเดือดร้อนและขอให้พิจารณาช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกขอให้ราคา NGV อยู่ที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมของกลุ่มรถโดยสารสาธารณะ ข้อที่สองขอให้ขยายระยะเวลาของการใช้บัตรส่วนลดเพิ่มเติมอีก สอง ปี ข้อที่สามขอให้ยกเลิกการกำหนดปริมาณการเติมก๊าซ NGV ที่ไม่สอดคล้องกับสภาวะปัจจุบัน ข้อสุดท้ายขอให้มีบัตรส่วนลดค่าเชื้อเพลิงที่ใช้น้ำมันดีเซลของกลุ่มรถโดยสารสาธารณะ
ในฐานะตัวแทนผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรถโดยสาร รถตู้รถสองแถว นะครับรถมินิบัส รถบรรทุก นะครับ และรถกระป๋อที่มาทั้งหมดนี้คือพวกเราเดือดร้อนในเรื่องค่าก๊าซธรรมชาตินะครับนะครับที่มาวันนี้เราอยากให้กระทรวงพลังงานและปตท.เนี่ยช่วยเหลือพวกเรานะครับเพราะพวกเราเนี่ยแบกรับภาระไม่ไหวนะครับเพราะพวกเราก็ได้รับผลกระทบตั้งแต่โควิดมาเรื่อยลากมาถึงทุกวันนี้นะครับผู้โดยสารหายรายได้ลดนะครับแม้แม้กระทั่งว่าท่านจะออกบัตรมาช่วยเหลือพวกเรานะแค่บาทกว่าเนี่ยมันลดอะไรไม่ได้เลยนะครับนะฮะเนี่ยก็อยากให้ลดสักสี่ห้าบาทเนี่ยนะให้ลงเท่ากับแท็กซี่ นะครับเพราะแท็กซี่เนี่ยได้รับการช่วยเหลือเนี่ยสิบสี่บาท นะครับเราขอคือเราก็เป็นรถโดยสารเหมือนกันนะครับเราเดือดร้อนเหมือนกันนะครับเนี้ยมาที่มากลุ่มก็คือกลุ่มรถตู้โดยสารในเขตกรุงเทพและปริมณฑลกลุ่มรถตู้ต่างจังหวัดนะครับอ่าและกลุ่มรถสองแถวและกลุ่มรถรถเมล์อ่าระหว่างจังหวัดนะครับ แล้วก็รถบรรทุกด้วยนะครับวันนี้รถบรรทุกไม่ได้เอามาเราเกรงใจนะครับ
ในเวลาต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้มอบให้กับนางสาวอรพินเพชรทัศน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้แทนรับหนังสือพร้อมหารือกับกลุ่มผู้ประกอบการรถตู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งภายหลังการหารือกลุ่มผู้ประกอบการแสดงความพอใจและจะกลับมาทวงสัญญากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานภายใน เจ็ด วันถ้าหากข้อเรียกร้องไม่มีความคืบหน้า
ครับจากการได้พูดคุยกับท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับนะฮะ ท่านรับเรื่องไว้แล้วทั้งหมดนะสี่ข้อนะครับที่เราได้ยื่นไปนะครับเดี๋ยวเวลา สิบเอ็ดโมงเนี่ยท่านจะนำเสนอท่านรัฐมนตรีพีระพันธุ์นะครับ นะครับแต่เราขอเวลาไว้ เจ็ดวันนะครับถ้าไม่ได้คำตอบเราจะกลับมากันใหม่นะครับแล้วก็เราก็จะเอา มุ้งเอาหมอนเอาที่นอนมาอยู่ที่นี่แหละนะครับเหมือนอย่างแท็กซี่ทำกันนะนะเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับก็มานอนกันที่นี่แหละจนกว่าทางภาครัฐหรือทางกระทรวงพลังงานปตทเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะครับนะฮะก็รออีกเจ็ดวัน ถ้าหากว่าวันนี้เขาประชุมแล้ว สิบเอ็ดโมงได้ข้อสรุปถ้าเขาช่วยก็จบนะถ้าไม่ช่วยหรือทำไม่รู้วิชีหรือเป็นจ่าเฉยก็เดี๋ยวเจ็ดวันเรามาใหม่ครับ